ใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีงบประมาณก็น้อยเนี่ยนะฮะแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยก็ใช้จ่ายไปในลักษณะที่ เป็นที่ข้อกังขามากนะฮะขัดต่อหลักธรรมาภิบาลใช้อำนาจที่ค่อนข้างจะตรวจสอบไม่ได้ด้วยความเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารคิดอย่างไรกับเรื่องของ การทั้งในเรื่องของการใช้มาตรา 44 ในการให้จีนมาทำรถไฟโดยยกเว้นกฎหมายเยอะแยะไปหมดนะฮะแล้วก็เรื่องพยายามที่จะจัดซื้ออาวุธต่างๆมากมายของรัฐบาลในท่ามกลางความยากลำบากหรือความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจของประชาชนแล้วก็ความพยายามที่จะหลังจากที่ซื้ออาวุธจากจีนแล้วนะฮะก็เตรียมที่จะไปช้อปปิ้งอาวุธใน กับรัฐบาลสหรัฐอีกแล้วในฐานะที่เป็นคนไทยเสียภาษีเนี่ยคิดอย่างไรหรือมีความรู้สึกอย่างไรกับประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ คือพอเราตกอยู่ใน อยู่ภายในสังคมเผด็จการนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่คือมันสังคมรัฐบาลทหารเนี่ยคือไม่มีประเทศไหนหรอกค่ะที่เป็นมีรัฐบาลทหารแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะคะ
อืม อืมใช่ครับ อืมอืม
คือเรียกว่าแทบจะไม่มีเลย แล้วก็อย่างเอาง่ายๆอย่างถ้าเราเปรียบเทียบประเทศอื่นอย่างประเทศฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนั้นก็รัฐบาลมาโกสก็ถึงขนาดสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใช้ไม่ได้จนบัดนี้
อืม
นะคะ อย่างประเทศไทยเองก็เราก็เห็นนะรัฐบาลชุดนี้แต่ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ
อืม
รัฐบาลทหารชุดนี้กับรัฐบาลทหารชุดที่ผ่านมาที่เคยผ่านมาคือประเทศไทยนี่เราอยู่ภายใต้ รัฐบาลทหารมากกว่ารัฐบาลประชาธิปไตยอยู่แล้วแต่เทียบกับรัฐบาลทหารที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลทหารที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ยังดูมี วิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศดีกว่าด้วยซ้ำ
อืม
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย สังเกตดูจากการ ตำแหน่งอย่างตอนที่รัฐประหารใหม่ๆการตำแหน่งรัฐมนตรีที่เข้ามาคุมตามกระทรวงต่างๆเนี่ย รัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลเปรมรัฐบาล รสช.อะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาจะเรียกเอาเทคโนแครตเข้ามาส่วนใหญ่
อืม
หรือข้าราชการมาคุมกระทรวงมีรัฐบาลนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
หลังจากรุ่นพระยาปโนปกรณ์นิติธาดาเลยนะคะที่เป็นทหารเกือบหมด
อืม อืม
นะคะซึ่งมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าคือเขาเนี่ยเหมือนกับมองประเทศเนี่ยเป็นแค่ค่ายทหาร
อืม
นะคะคือเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตวิถีชีวิตของพลเรือนเลย แล้วเพราะฉะนั้นพอเข้ามานั่งตามกระทรวงต่างๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารนะคะโดยเฉพาะตอนที่คุณประจินจันตองนั่งกระทรวงคมนาคมเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมามากมายจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีและระยะหลังเนี่ยถึงจะ
อืม อืม อืม
เอาเทคโนแครตข้าราชการหรือนักธุรกิจบางคนเข้ามา แต่โดยรวมแล้วรัฐบาลนี้ก็คือไม่มีวิสัยทัศน์ในการ
อืม
พัฒนาเศรษฐกิจอะไรเลยนะคะ
อืม
คือ เป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าเป็นรัฐบาลทหารที่มองประชาชนเป็นแค่ เหมือนกับเป็นแหล่งภาษีอะค่ะเป็นแหล่งเก็บภาษี
อืม
เพื่อที่รัฐบาลจะเอาไปใช้ตามใจชอบ
อืม
นะคะคือเขาไม่ได้มองอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือรัฐบาลทุกยุคที่ผ่านมาถึงแม้จะรัฐประหารแล้วก็ต้องพยายามทำโครงการอะไรที่ทำเพื่อประชาชนบ้าง
อืม
สักหน่อยก็ยังดีแม้กระทั่งรัฐบาลสุรยุทธ์ปี
49
49เนี่ยนะ
ครับ
ก็ยังอุตส่าห์มีโครงการ CL ยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอืม
ที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายเดียวมั้งที่ถือว่าโอเคในรัฐบาลชุดนั้นที่อย่างน้อยคล้ายๆว่ายังคำนึงถึงประชาชนแต่รัฐบาลชุดนี้
อืม อืม
ยังไม่มีโครงการไหนเลยนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่ามองประชาชนเป็นประชาชนน่ะเป็นผู้ร่วมชาติ
อืม
เป็นแค่เพื่อนร่วมชาติหรือเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยซ้ำคือมองประชาชนเป็นเหมือนกับ
อืม
ไพร่ที่ต้องส่งส่วยอะค่ะเท่านั้นเองนะคะที่จะรีดภาษีสุดแต่
อืม อืม
โครงการที่เคยมีผลดีประชาชนก็พยายามไปตัดลดทิ้งนะคะโครงการ ระบบประกันสุขภาพอะไรก็ตามเนี่ย ก็พยายามไปตัดลด ออกนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำโครงการซึ่ง สเปะสปะไปหมดนะคะไม่มีโครงงานพัฒนาใหญ่แล้วไม่มีโครงงานที่คิดภาพรวมของระบบเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็เหมือนนึกอยากทำอะไรก็ทำและด้วยความที่เขาเนี่ยคิดว่าประเทศเป็นค่ายทหารเขาก็เลยซื้ออาวุธเป็นอย่างเดียว
อืม
เพราะเข้าใจว่าเขาคิดอย่างอื่นไม่เป็นนะคะอันนี้ไม่อยากจะคือไม่ต้องพูดในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรที่คนชอบแบบว่า
อืม อืม
เหน็บแนมเสียดสีกันนะคะเงินทอนอะไรเราไม่ต้องพูดเลยก็ได้
ใช่ครับ
ไม่สมมุติว่าไม่มีก็ได้
อืม อืม
นะคะสมมุติไปเล่นๆว่าไม่มีก็ได้
อืม
ต่อให้ไม่มีเงินทอนเลยเนี่ย วิธีคิดของรัฐบาลเองเนี่ย ก็ไม่มีวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจอะไรเลย
อืม
ก็เลยถึงใช้จ่ายเงินไปเหมือนกับ ลูกคนรวยที่เพิ่งได้เงินเอ้ยไม่ใช่ขอโทษเหมือนกับคนที่ไม่เคยมีตังเลยแล้วเหมือนกับถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ
ก็เลยอยากจะใช้อะไรก็ใช้โดยที่ไม่ได้คิดถึงอนาคตนะคะ
อืม
นี่คือมีลักษณะแบบนั้นนะคะ
ครับ
ก็จริงรถไฟไทยจีนนี่ก็
อืม
คือมันก็อย่างที่หลายคนวิจารณ์แล้วว่ามันไม่มีโครงข่ายที่แน่นอน
อืม
ว่าจะทำแค่ไหนยังไงจะเชื่อมกับรถไฟไทยญี่ปุ่นยังไงจะเชื่อมกับรถไฟฟ้ายังไงจะเชื่อมกับ แอร์พอร์ตลิงก์ยังไงก็ไม่มีแนวคิดนี้เหมือนกับ คิดจะไปตอกเสาเข็มไว้ตรงเชียงอะไรนะคะที่ตำบลอะไรที่ไม่มีใครรู้จักอะ
อืม
เท่านั้นเองเพื่อให้เหมือนกับเริ่มต้น3 กิโลเมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
มันก็เหมือนกับมัดมือชกให้สร้างเท่านั้นเองค่ะ
อือฮึครับ ตั้งคำถามกลับมาสู่ประชาชนคนไทยอยู่เหมือนกันในเมื่อ ถูก ทำให้ตัวเองเป็นไพร่ที่คอยรีดไถเงินอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าทำไมคนไทยก็ยังคงอดทนกับอำนาจเผด็จการในลักษณะนี้ได้อยู่ต่อไปอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกัน คิดอย่างไรครับในประเด็นของประชาชนไทยเองในเวลานี้
คือคนไทยเองก็คงส่วนหนึ่งก็คือเป็นความกลัวนะคะเป็นความกลัว
อือฮึ
ก็ คือบรรยากาศเนี่ยเป็นความกลัวอยู่เยอะเลยนะคะคนไทยก็
อือฮึ
แล้วก็ไอการสูญเสียของ ปี53เนี่ยก็แล้วก็ที่ผ่านๆมาหลายๆครั้งเนี่ยของการสังหารหมู่ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ก็ทำให้คนไทยเนี่ยไม่อยากจะเสี่ยงเพราะคิดว่าคือออกมาเนี่ยเขาคิดอยู่แล้วว่า ทหารเนี่ยไม่ ทหารกล้ายิงเขาตายแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือมันทำให้เขาคือ
ใช่ครับ อือฮึ
มีความรู้สึกว่า คือถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาก็คงเสียชีวิตกันอีกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าคนไทยเองก็ ก็ไม่มีไอเดียไม่มีวิสัยทัศน์เช่นกันนะคะว่า
อือฮึ
ถ้าล้มทหารแล้วจะเอายังไงต่อ
อืม
นะคะ คือเหมือนกับว่าแล้วก็ในแง่หนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือประชาชนไทยมันไม่เคยชนะจริงๆสักทีอะค่ะ
อืมใช่ครับ
นะคะไม่เคยชนะจริงๆสักทีมันก็เลยทำให้คนเนี่ย คือเหมือนกับ มันเหมือนกับมันไม่ได้ ไม่เมื่อมันไม่ยังไม่เคยตั้งหลักได้แล้วก็ยังไม่เคยเริ่มต้นที่จะเดินต่อไปก็เลยยังไม่รู้จะก้าวเท้าไหนก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆ คือประชาชนไทยตอนนี้ก็คือ ก็ต้องถามตัวเองว่าเราจะรอไปจนถึงจุดที่เหมือนกับว่า ราบพนาศูนย์ทุกอย่างก่อนหรือเปล่านะคะก่อนที่จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรกันหรือว่า
อืม
คือก่อนที่จะออกมาทวงสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของประเทศทวงสิทธิ์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราในสังคมเผด็จการเนี่ยนะคะ
อืม
เราจะรอจนถึงเมื่อไหร่คือเมื่อไหร่จะถึง จะบอกว่าโอ้ พอกันทีไม่ยอมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ แต่ว่าจากคำวิเคราะห์ของนักวิชาการทางด้านการเมืองหลายคนก็บอกว่าอำนาจเผด็จการชนชั้นนำภาครัฐหรือแม้แต่ชนชั้นนำหรือชนชั้นสูงอะไรที่มีการเปรียบเปรยกันเนี่ยนะฮะก็จะอยู่กับประเทศไทยไปอีกมากกว่า10ปีนับจากนี้อ่ะ เพราะงั้นมันก็จะอยู่ในภาวะที่คนไทยต้องอดทนไปอีกจะเรียกว่า เกือบจะครึ่งครึ่งชีวิต <laughs> หรือจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำสำหรับคนที่กำลังจะใกล้จะตายอืม
เป็นเรื่องของทัศนคติด้วยค่ะคือคนไทยเนี่ยจริงๆไม่ว่าพูดไปแล้วไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดงเท่าที่เคยคุยนะคะ
อืม ครับ
คือคนไทยไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดงเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับมีความเคยชินกับการรัฐประหาร
อืมใช่ครับ
นะคะ คือเคยชินว่ารัฐประหารไม่เป็นไร
อือฮึ
เป็นการล้างไพ่
อืม
สมมุติว่าพอถึงทางตันทางการเมืองมีความขัดแย้งทางการเมืองมากๆก็คิดว่า รัฐประหารไม่เป็นไรเป็นการล้างไพ่
อือฮึ
ล้างไพ่ขออย่างเดียวอย่าให้รัฐบาลทหารอยู่นาน คือคนไทยคิดอย่างนี้พอคิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทัศนคติแบบนี้แหละ
อืม ใช่ครับ
ที่มันถึงทำให้ประเทศเนี่ยไม่ไปไหน
อือฮึ
นะคะคือถ้าเราจะไม่ยอมรับรัฐประหารต้องไม่ยอมรับตั้งแต่แรกไม่ใช่คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดียวเขาก็ไปเนี่ยไม่ได้
อืม อืม
อันนี้เท่าที่เคยคุยมาหลายคนก็คิดอย่างนั้นบอกยังไงยังไงเดี๋ยวก็มันก็ต้องกลับไปเลือกตั้ง
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าพอเลือกตั้ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็อาจจะคิดว่ายังไงเขาเป็นเสียงข้างมากเขาก็ต้องชนะ
อือฮึ
แต่มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทหารก็จะเข้ามาวนเวียนยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดแล้วเราจะเห็นได้ว่ายิ่งเข้ามายุ่งเกี่ยวมากขึ้นเนี่ยเขาเริ่มไม่ปล่อยมือแล้วก็ไม่ใช่ชั่วคราวแล้วเขาไม่ใช่มาเดี๋ยวเดียวไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม อืม อือฮึ อืม
รัฐประหารปีเดียวก็ไปหรือไม่ก็ตั้งรัฐบาลขัดตาทัพ
อืม
ขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม อือฮึ
ตอนนี้เขาอยู่นาน
ใช่
แล้วก็ทำท่าอยากจะอยู่ไปนานเรื่อยๆ
อืมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ก็เป็นเรื่องที่คนไทยต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะแล้วก็อย่างที่พูดหลายครั้งก็คือว่า
อืม
คือไอเดียเรื่องปฏิรูปกองทัพเนี่ย
อืม
ต้องคิดเริ่มคิดให้จริงจังมากขึ้นและต้องพยายามที่จะสร้างเป็นฉันทามติในสังคมขึ้นมาค่ะ
อืมครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันการปฏิรูปกองทัพนะฮะมีแต่ว่าอำนาจหลักๆที่ควรจะต้องปฏิรูปนะฮะอำนาจกองทัพอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์และที่สำคัญอีกอันนึงคือกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกันคือยังคงมีความรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยทุกองคาพยพจะต้องลุกขึ้นมาประกาศตัวเองว่าถึงเวลาที่เราต้องปฏิรูปตัวเองหมดนะฮะเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะงั้นการที่เราจะ เว้นวรรคว่าจะไม่พูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพไม่พูดถึงกระบวนการยุติธรรมหรือตุลาการไม่พูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงๆในอนาคตอันนั้นมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันทีนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณภัควดีว่าก็เราก็ไม่กล้าที่จะ สร้างเป็นฉันทามติออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องปฏิรูป ในระบบต่างๆที่ว่ามานี้นะและคนที่อยู่ในองค์กรนั้นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตุลาการสถาบันพระมหากษัตริย์เองหรือกองทัพเองก็ต้องออกมาประกาศให้ประชาชนได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน อย่างฉันมิตรนะฮะเพราะงั้นต้องปฏิรูปร่วมกันในทุกองค์กรนะครับทีนี้ มีความหวังแค่ไหนว่าในการเลือกตั้งเนี่ยเราในฐานะประชาชนเนี่ยเราจะทำอย่างไรฮะให้ระบบการเมืองหรือกลไกทางการเมืองเนี่ย นำไปสู่การที่จะเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้ มาแก้ปัญหาทั้งเรื่องของการให้กำหนดออกมาเป็น สัญญาประชาคมเลยว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นการเมืองแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะต้องดำเนินการปฏิรูปประเทศในลักษณะที่ประชาชนต้องการที่จะให้เป็นทั้งปฏิรูปกองทัพตำรวจหรือแม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้เราจะ กดดันฝ่ายการเมืองสร้างฉันทามตินี้ขึ้นได้อย่างไรครับ
อันนี้ก็ คือตรงจุดนี้ค่ะคือเหมือนกับว่า ในแง่นึงเนี่ยมันคือมันอยู่ๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากที่จะสร้างขึ้นมานะ
อืมใช่ครับ
ในแง่นึงอ่ะคือปัญหาอย่างหนึ่งของประเทศไทยอย่างนึงก็คือว่าการที่เราเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่มีการกระจายอำนาจ
อือฮึ
นะคะคือเราไม่มีพอไม่มีการกระจายอำนาจเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เขาก็ต้องอยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ตลอดเวลา
ครับ
นะคะ คือการเรียกร้องของคนที่เรียกว่าอยู่นอกส่วนกลางเนี่ยคนต่างจังหวัดยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ย เขาไม่มีส่วนร่วมในอำนาจ
อือฮึ
เขาก็จำเป็นต้องใช้ มีชีวิตอยู่ในระบบอุปถัมภ์
อืม
เขาก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นเจ้าของประเทศจริงจัง
อือฮึ
นะคะเขาก็ คือเหมือนกับว่า รอแต่ว่าส่วนไหนที่เขาจะได้จากการร้องขอจากผู้มีอำนาจอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ในขณะที่ถ้าเราสังเกตดู ตอนที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมีอบต.อะไรเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะจริงๆถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเยอะในตัวของประชาชนที่เริ่มมีอำนาจตัดสินใจในท้องถิ่นตัวเอง
อือฮึ อืม
มันทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกคือถึง การสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองมากขึ้น
อือฮึอืม
นะคะอันนี้มัน ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าคือประชาชนไทยเองเนี่ยพอขาด ความรู้สึกการเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะคือนอกจากประชาชนชั้นล่างเนี่ยประชาชนทั่วไปขาดความรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศประชาชนชั้นสูงก็ไม่เคยรู้สึกว่าประชาชนข้างล่างเป็นเจ้าของประเทศด้วย
ใช่ครับ
ประเทศไทยมันก็เลยอยู่ติดขลุกขลักอยู่แบบนี้ค่ะ
<chuckles> อืม
มันก็ คงต้องใช้เวลาผลักดันกันไปอะค่ะแต่ว่า
อืมอืม
ไอการ ที่จะ สร้าง ประชาชาติของคนไทยที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันไม่ว่าชนชั้นไหนเนี่ยนะคะแล้วก็สร้างความเจริญไปด้วยกันมันก็ต้องไปเริ่มต้นที่ระบอบประชาธิปไตยก่อนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมี เลือกตั้งด้วยรัฐธรรมนูญที่ยอมรับได้ก่อน
อือฮึ อืมอืม
นะคะคือการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญที่ยอมรับได้ก่อน
อืม
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรที่คสช.ร่างเอาไว้อันนี้นี่ก็คงยังมองไม่ค่อยเห็นทางว่าถึงได้เลือกตั้งแล้วจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ
อืมครับครับใช่ครับกลุ่มบุคคลที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดประชาธิปไตยแน่นอนประชาชนก็เป็นกลุ่มหลักแต่ว่ากลุ่มที่ active จริงๆแล้วก็มีผลอย่างมากจริงๆก็คือกลุ่มการเมืองคุณภัควดีมีความเชื่อมั่นต่อนักการเมืองและพรรคการเมืองณเวลานี้แค่ไหนก็คือว่าในอดีตเราก็เห็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเราผ่านการต่อสู้มาเยอะแล้วนักการเมืองเองพรรคการเมืองเองเห็นท่าทีในการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนำไปสู่ความยอมรับหรือเชื่อมั่นประชาชนแค่ไหนคุณภัควดีเองยังคงมีความเชื่อ ในกลไกของพรรคและก็นักการเมืองไทยในเวลานี้แค่ไหนครับ
ก็ยังน้อยนะคะ คือยัง
อือฮึ
เห็นน้อย คือพรรคการเมืองเองก็ ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ แม้แต่ตัวภายในพรรคการเมืองเองเขาก็อยู่ในระบบอุปถัมภ์
อืม
ที่ว่า มีกลุ่มก๊วน มีก๊ก มีเหล่าภายในพรรคการเมืองอะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ใครขึ้นอยู่กับใคร คือมีคล้ายๆเป็นแบ่งกันเป็นก๊กๆอะไรแบบนี้นะคะ
อือฮึ
ก็ยากนะคะนะ พูดถึงพรรคการเมือง ที่มีอยู่นะคะก็ค่อนข้างยาก
อืม
ตรงจุดนี้เองเราก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพพรรคการเมืองของไทยอ่ะ
อือฮึ
มันก็ไม่ดีเท่าไหร่
อืม
นะคะ ตอนที่มีแนวโน้มจะดีขึ้นในช่วง ที่เรียกว่าในช่วงที่ตอนที่ยังมีการเลือกตั้งตอนนั้นก็เริ่มจริงๆทางในต่างอย่างในเชียงใหม่เคยมีข้อเรียกร้องจากจะมี
อือฮึ
primary vote
อือฮึ
นะคะคือเวลาพรรคเสนอคนมาให้เลือกคือเขาไม่ชอบ
อือฮึ
ชาวบ้านนะคะ แล้วในเขตไหนเนี่ยดิฉันจำไม่ได้สันกำแพงหรืออะไรไม่ทราบเนี่ยแล้วเขาก็มีเขาไม่ชอบตัวคนที่พรรคเพื่อไทยส่งมา
อือฮึ อืม
จริงๆเขาก็มีการเรียกร้องนะชาวบ้านก็ก้าวหน้าพอสมควร
ใช่ครับ
เรียกร้องว่าขอมี primary vote
อืม
ขอเลือกเอาคนที่จะมาให้เขาเลือกอ่ะอีกทีหนึ่งก่อน
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ถือว่า คือจะแสดงให้เห็นว่าประชาชนไทยเนี่ยคือไม่ได้คือชาวบ้านต่างจังหวัดอะไรเนี่ยไม่ได้ว่าไม่มีความรู้หรือไร้การศึกษาอย่างที่คนพูดกันจริงๆก้าวหน้าเยอะกว่าคนในเมืองอีก
อืม
นะคะคือหมายถึงก้าวหน้ากว่าคนกรุงเทพบางส่วนอีกนะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ยเรียกร้องในลักษณะที่
อือฮึ
คือเรียกว่าเขาขอกำหนดเขามีขอมีส่วนกำหนด
อืม
ตัวบุคคลที่พรรคการเมืองจะส่งลงมาให้เลือกตั้งด้วยเป็นต้นคือตอนนั้นเนี่ยมีแนวคือตอนนั้นถึงแม้ว่าพรรคการเมืองไม่ยอมแต่คิดว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยไม่สะดุดซะก่อนเนี่ย
อืม ครับ
มันก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีไปเรื่อยๆคือเรื่องแบบนี้คือดิฉันว่ามันต้องอาศัยเวลาและการปฏิบัติจริงเมื่อชาวบ้านเขาถ้าชาวบ้านประชาชนได้ปฏิบัติจริงนะคะเหมือนกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเมื่อเขาได้ปฏิบัติจริงเนี่ยเขาจะสามารถที่จะสร้างแรงกดดันให้กับตัวพรรคการเมืองเนี่ยให้ปรับเปลี่ยนไปตามที่เขาพอใจได้มากกว่านี้
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม
ค่ะ
ครับครับคิดอย่างไรกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ กำลังจะออกมาครับเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมครับเพราะเป็นยุทธศาสตร์ที่กำหนดขึ้นโดยเผด็จการภาครัฐ
ค่ะแล้วก็เป็นการยุทธศาสตร์ที่กำหนดขึ้นโดยคนที่มีอายุไม่ถึง20อยู่อีกไม่ถึง20ปีแน่นอน
<chuckles> ใช่ครับ
คือ มันเป็น มันสะท้อนให้เห็นแบบว่า วิธีคิดที่เขาคือเขาอยากจะแช่แข็งประเทศไทย
อืมอืม
นะคะก็ต้องการจะแช่แข็งประเทศไทยไว้ ซึ่ง คือก็ไม่ทราบว่าจะแช่แข็งเพื่ออะไรเพราะตัวเองก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตัวเองต่อไปข้างหน้าก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นว่านอกจากไม่เข้าใจประเทศเนี่ยเขาไม่เข้าใจโลกด้วย ยุคนี้ประเทศโลกอะมันเปลี่ยนเร็ว
อืม
เปลี่ยนเร็วนะคะไม่ต้องถึง20ปีบางที 2-3 ปี
อือฮึ
2-3 ปีเนี่ยเปลี่ยนแล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้การไปตั้งยุทธศาสตร์20ปีเนี่ยเป็นอะไรที่เหลวไหลไร้สาระมาก
อืม
นะคะมันไม่มีทางหรอกคือเทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ยบางที มันเร็วมากซะจนกระทั่งบางทีคือคุณต้องอาศัยความ การยืดหยุ่นปรับตัวให้มากขึ้นนะอย่างเรา
อือฮึ
คนรุ่นเราเองอายุอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้เราก็จำเป็นต้อง
อือ
ฝึกการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นกว่าสมัยคนรุ่นพ่อแม่เราเยอะใช่ไหมคะคือเราต้องตัวขึ้นเยอะ
ใช่ครับอืม อืมแต่ว่า ครับ การมียุทธศาสตร์ชาติก็เป็นเหมือนการกำหนดทิศทางว่าเราจะก้าวเดินไปต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ไหมฮะถ้าว่ากันแล้ว
คือมันถ้ามียุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจริงๆมันก็น่าจะมีประโยชน์แต่ไม่ใช่มากำหนดเป็นปีหรอกนะแต่ควรจะมองอย่างเช่นว่า
อาใช่
มันก็มีการพูดกันอย่างเช่นว่าตกลงประเทศไทยเนี่ยจะเอายังไง
อือฮึ
จะต้องการเป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่ไหม
อือฮึ
หรือต้องการไปเปลี่ยนเป็นประเทศที่เน้นอุตสาหกรรมภาคบริการหรือว่าจะต้องการคือจะไปทางไหนอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันควรจะมีทิศทางพอสมควร
อืม อืมอือฮึ อือฮึ
นะคะคือจะเอายังไง
อืม
จะมีอุตสาหกรรมการผลิตในขั้นไหนจะใช้อะไรเป็นจุดเด่นประเทศอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ควรจะมีค่ะแต่ว่ามันคงไม่สามารถวางได้20ปีแน่
อืม อืมครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องคือมันเป็นเรื่องที่
ครับ
คือมันไม่ใช่เรื่องของเอาการที่เอาคนแก่ตกยุคมาล่างอะค่ะอันเรื่องอย่างนี้มันจะต้อง
อืม ครับ
คือมันต้องระดมสมองแล้วก็ต้องประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วม
อืมครับ
แล้วก็ต้องมีการลงไป ศึกษาวิจัยข้อมูลตัวเลขในพื้นที่จริงจังกว่านี้ค่ะ
อืมครับอย่างที่ว่าก็คือคนแก่ตกยุคที่เป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลชั้นนำเป็นชนชั้นสูงเป็นบุคคลที่มีอำนาจอยู่ในโครงสร้างของประเทศไทยเพราะงั้นถ้าหากว่าไม่กำหนดไว้เดี๋ยวผลประโยชน์และอำนาจที่เขาเคยมีก็อาจจะสูญหายไปหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งสำหรับประชาชนด้วยเหมือนกันนะฮะก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะฮะคุณภัควดี
ค่ะ ค่ะ
มีข้อความบนเสื้อที่ต้องการที่จะแสดงด้วยเหมือนกันเป็นอะไรฮะครับ
ค่ะพอดีอยากจะโชว์เสื้อพอดีวันนี้ไฟมันดับมานะที่บ้านมันก็เลยอาจจะมืดๆหน่อยนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าจะกลับหรือเปล่าคะกลับ
คือ ครับ Coup is
มัน
a good business
Who is a good business นะคะ
ใช่ฮะ
คือการรัฐประหารเป็นธุรกิจ
อ๋อครับ
นะคะที่ทำกำไรงาม
ยัง
นะคะ
ยังใส่
รัฐประหารเป็นการธุรกิจที่ทำกำไรงาม
ใช่ครับ
ของทุกประเทศไม่ต้องเพราะประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอะค่ะ
ใช่ฮะในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถึงแม้จะไม่ใช่การรัฐประหารแต่การค้าอาวุธก็กลายเป็น
ค่ะ
อะไรนะธุรกิจที่ประธานาธิบดีกำลังจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศในการขายอาวุธสงครามให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกแต่ว่าเสื้อแบบนี้ยังคงใส่ได้อยู่ใช่ไหมฮะในประเทศไทย
คงได้อะค่ะเพราะว่าคิดว่าสันติบาลจะแปลภาษาอังกฤษไม่ออกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าก็ใส่กันอยู่นะคะก็เห็นใส่กันอยู่ตลอด
ดีนะฮะพยายามใช้ภาษาอังกฤษให้มากเพราะอย่างน้อยก็ปลอดภัยไประดับหนึ่งนะครับเอาละครับขอบพระคุณคุณภัควดีมากครับที่ให้เกียรติในรายการแล้วก็กล้าหาญในการที่จะยืนยันพูดและก็วิจารณ์ในสิ่งที่ประชาชนเองอยากจะสะท้อนไปสู่ผู้มีอำนาจรัฐนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ